มาต่อที่ EP 13 ครับ ผมออกมาจากเนินนางพญาจันทบุรี เที่ยวระหว่างทางไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงสวนวังแก้วอ่าวพลับพลึง จังหวัดระยอง ผมมาถึงทะเล 2-3 วันยังไม่ได้ลงน้ำเลย และที่นี่แหละครับที่ผมจะมาปลดปล่อยความฝันของผม การเล่นน้ำทะเลเป็นครั้งแรก พอเดินลงมาก็เห็นซากตุ๊กแกตาย โอ้อะไรครับเนี่ย แต่มันไม่สามารถทำลายบรรยากาศที่ผมอยากเล่นน้ำได้หรอกนะ ตอนนี้ผมก็เดินหาทำเลว่าตรงไหนน่าเล่นบ้างนะ ส่วนมากก็มีแต่โขดหินนะ คมๆทั้งนั้นเลย คนก็เยอะนะครับ มากางเต็นท์10 กว่าหลังนะ มันติดกับเสาร์อาทิตย์นะมีโรงแรมข้างๆด้วยนะครับ ลานกางเต็นท์ก็จะอยู่ข้างๆกันเลยนะจังหวะนี้ผมก็เก็บรองเท้านะ มาเล่นน้ำทะเลกันครับทุกคน และนี่ก็คือความฝันของผมนะที่อยากมาเล่นน้ำทะเลนะครับ อันนี้ก็คือเล่นครั้งแรกเลยนะ ตอนเด็กๆผมมีพี่แถวบ้านไปเล่นทะเล แล้วก็เอาน้ำทะเลมาฝากเขาบอกว่าเค็มนะ ผมก็ไม่เชื่อนะนึกว่าเอาเกลือมาใส่น้ำแล้วก็เอามาให้เรา และนี่แหละครับที่ผมมาลองเอง มันเค็มจริงๆ แล้วก็แสบตาด้วยนะ ตอนนั้นคือผมกลัวมากเลยว่ามันจะเป็นอะไรไหมต้องเอาน้ำเปล่ามาล้างไหมกลับมาดูตัวเองก็ น่าฮามากเลย จังหวะนี้ครับก็อยากดำน้ำนะ ลืมตาในน้ำโอ้โหเรียบร้อยครับ แสบตา ทะเลโหดร้ายกับเราจังเลย หินข้างล่างก็เยอะ ผมนี่กระโดดวิ่งใส่น้ำเลยเรียบร้อยครับ โดนบาดเรียบร้อย แต่ผมดีใจอ่ะ มันเหมือนได้แบบบันทึกของความฝันเรานะว่าเราเคยมาทะเลแล้วมันบาดขาเรา แต่ผมก็ไปกันต่อที่เกาะข้างๆนะครับ เนี่ยอ่าวข้างๆมันเป็นแบบเหมือนรูปแบบเสี้ยวพระจันทร์นะ ผมก็ขึ้นมาตรงภูเขาวิ่งขึ้นมาไม่สนอะไรเลยนะครับ ก็เท้าเปล่านะครับ โดดโลดเต้นขึ้นมานะ เหมือนลิงเลย นี่มันคือการผจญภัยของผมโอ้แล้ววิวตรงหน้าครับ เหมือนเราขึ้นภูเขามา แล้วมองเห็นทะเลกว้างๆนะ โอ้โห สุดลูกหูลูกตา แสงก็สวยมากเลยนะครับ ตอนนั้นก็เป็นเวลา4 โมงนะ ใกล้จะพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับ ผมก็เห็นมีอีกฝั่งหนึ่งผมก็โดดลงมานะ ไปสำรวจกันต่อครับทุกคน อย่างมึนนะผมวิ่งกระโดดโลดเต้นอยู่คนเดียวอะพอมาถึงครับก็วาร์ปมาเป็นเกาะหินนะเล็กๆน้อยๆนะครับ ทางเข้าประตู และนี่ก็คือสุดเกาะนะสุดหาดนะที่เราจะสามารถกางเต็นท์ได้โอ้โหผมไม่เห็นอ่ะ ถ้าผมเห็นผมเลือกตรงนี้เลย แต่ผมกางเต็นท์แล้วครับ นี่วิวข้างๆนะครับ ก็จะเห็นทะเลกว้างๆเลยนะ สวยมากๆเลย น่าจะตกปลาก็ได้นะ ไม่มีใครคุมนะอยู่นี่ ก่อไฟอะไรได้หมดนะครับ คืนละ200 บาทนะ มีห้องน้ำอะไรเรียบร้อย มีไฟให้ใช้นะครับ อยู่ตรงหน้าผมก็มีพี่คนหนึ่งกางเต็นท์อยู่คนเดียวนะ โอ้โหแบบเหมือน feel เกาะส่วนตัวอะคนส่วนมากเหมือนผมมาตอนแรกก็แบบ นึกว่ามันมีแบบแค่นั้นอะแค่โซนนั้น แต่ที่จริงมันมีตรงนี้อีกว่ะ โอ้โหโคตรสวยเลยนะครับ สำรวจกันต่อครับสำรวจกันต่อ อันนี้ก็คือข้างหน้าตรงหาดนะ ตรงลานมะพร้าวเรานะ แต่ผมอยากกางตรงนี้มากแต่ เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยขับรถทั้งวันแล้วก็เหนื่อยเล่นน้ำแล้วก็คงไม่ไหวแล้วก็ขอมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูครับ ตรงนี้ก็ถือว่าขยะก็มีอยู่นะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะ สวนวังแก้วน่าจะทำแบบเป็นแรงดึงดูดบันดาลใจของนักท่องเที่ยวนะ เก็บขยะแบบ10ชิ้นเนี่ยแลกส่วนลดอะไรก็ได้สักอย่างนะ แลกน้ำอะไรก็ได้นะ ผมรับรองเลยว่าหาดสะอาดแน่นอน ผมคนนึงอ่ะที่จะเก็บ100ชิ้นนะครับ <laughs> เอาแบบกางเต็นท์ฟรีอ่ะ <laughs> นี่สุดท้ายครับ ผมก็ขึ้นมาได้แล้วครับ จังหวะนี้โอ้โห นี่ข้าทำสำเร็จแล้ว <laughs> นี่คือความฝันของเรานะ นี่ขึ้นมาเกาะครับ โอ้โห อลังการงานสร้าง วิวโคตรจะสวยเลยนะ สมใจครับ สมใจเด็กแม่น้ำโขงมาเล่นน้ำทะเลครั้งแรกในชีวิตนะ ขับมาเป็นพันกิโลครับ เพื่อมาทะเลสิ่งนี้ครับ สิ่งเดียวครับ แล้วก็จะเลาะๆไปเรื่อยๆนะ เที่ยวไปเรื่อยๆ ตกเย็นนะครับ ผมก็เหนื่อยจากการเล่นน้ำแล้วนะ ก็มานั่งตรง ต้นไม้นะ ต้นไม้คือสวยมากนะครับ แล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยครับ กับข้าวผมค่ำคืนนี้ก็เป็นข้าวผัดนะข้าวกล่องอยู่ข้างหน้านะ ผมก็ออกไปอีกทีนึงนะ น้ำหมดพอดีก็ไปซื้อข้าวซื้อน้ำมานะครับ ทุกคนก็อยู่ในหาดมากางเต็นท์ก็มองผมคนเดียวนะมันมาคนเดียวมันสนุกดี ถัดมาครับตอนเช้าผมก็หนีแดดขึ้นมาบนป่านะครับ อยู่ข้างล่างไม่ไหวนะ
หนีแดดมาขึ้นมาภูเขานิดนึงครับข้างล่างก็จะเป็น ทะเลนะ ผมได้ทำเลไม่ค่อยดีอ่ะ มันไม่มีใบไม้ ก็เลยขึ้นมาหากลางผูกเปนอน หาลงคลิปไปเรื่อย
และแล้วผมก็ถึงเวลาออกเดินทางอีกครั้งครับ ประมาณ4โมงผมเก็บข้าวของเพื่อจะเตรียมตัวออกเดินทางอีกครั้งนี้ผมก็เก็บบรรยากาศนะฟีลลิ่งตอนเช้านะแสงแดดนะครับโอ้โหยังจ้าๆอยู่เลยนะช่วงนี้ นี่สวยมากๆเลยนะโลกทะเลของผม ลาแล้วครับสวนสนอ่าวพลับพลึงจังหวัดระยอง สถานที่ต่อไปที่ผมปักหมุดไว้ก็คือหาดสวนสนนะครับ Let's go
ตอนนี้เป็นเวลา 4:40 นะครับ ผมได้ออกมาจาก สวนวังแก้วแล้ว เราก็มัดท้ายมาเรียบร้อยแล้วนะ มาจอดเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ยผมอยากรู้มากเลยว่า มันคืออะไรเนี่ย ผม search หาไม่เจอ ตอนนี้ผมก็จะมุ่งหน้าไป ที่ไหนก็ไม่รู้ หาดสวนสนหรือเปล่า
และนี่ก็คือระหว่างทางที่จะไปหาดสวนสนนะครับ ตรงนี้เป็นที่ลับของระยองนะ ศาลแดงนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ EP ต่อไปนะ ลาแล้วครับ บ๊ายบาย